เมื่อเรานะครับเข้าสู่ หน้าของ Kid-Bright Simulator ได้แล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจะนิยมทำกันก็คือการทดสอบการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยการให้ Kid-Bright เนี่ยนะครับแสดงข้อความบนจอ LED นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คำสั่งที่ใช้ ในการสั่งงานจอ LED นะครับก็จะอยู่ในกลุ่มของ Basic นะครับนะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ ที่มีคำว่า LED ตรงนี้นะครับ คือคำสั่งที่ใช้ในการสั่งงานจอ LED นะครับนะ ตัวที่1เนี่ยก็คือ จำลองหน้าจอ LED มาเลยนะครับ เราอยากให้จุดไหนติดจุดไหนดับนะครับ เราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับ สมมติว่าครูคลิกให้ติดเป็น ตัว K นะครับ ตัว L แล้วก็ตัว A นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับครูก็ทดลองสั่งอัปโหลดโปรแกรม เมื่ออัปโหลดโปรแกรมเสร็จนะครับ เราก็มาสั่ง start นะครับ เราก็จะได้ข้อความที่เราพอตไว้ในหน้าจอ LED เมื่อกี้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการ สั่งงานจอ LED นะครับ เราจะสามารถทำเป็น ข้อความเป็น ตัวเลขเป็นรูปภาพอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ เมื่อเราใช้คำสั่งเสร็จแล้วนะครับ เราไม่ต้องการใช้แล้วเราก็ลากลงถังขยะไปนะครับ ตัวนี้รูปครูอาจจะบางเนาะแต่จะมีตัวถังขยะอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองให้ Kid-Bright นะครับ แสดงข้อความ นะซึ่งคำสั่งที่ใช้ในการแสดงข้อความนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับแบบที่1นะครับก็คือ แสดงแบบ 2 ตัวอักษรนะครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์ข้อความยาวแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ Kid-Bright จะแสดงแค่ 2 ตัวอักษรแรกเท่านั้นนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับคำสั่งนะครับให้เอาข้อมูลไปแสดงผลบนจอ LED นะครับ 2 ตัวอักษร เราต้องการให้เอาข้อมูลอะไรไปแสดงผลบนจอ LED นะครับ เราก็เอามาต่อ ด้านท้ายตรงนี้นะครับ ใน ขั้นแรกนะครับครูจะเอาข้อความก่อน ก็ข้อความก็จะอยู่ในกลุ่ม Basic เช่นเดียวกันนะครับ ข้อความคำว่า Hello World นะครับ เราตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สมมติครูใส่คำว่าแกลงนะครับ และครูลอง simulator ดูนะครับ แล้วก็ สั่ง เห็นไหมครับ เมื่อกี้นะครับครูพิมพ์ KLAENG นะครับ แต่เวลามา simulator เนี่ยก็จะเหลือแค่ KL เฉยๆ เพราะว่าคำสั่งที่เราใช้เนี่ยคือให้แสดงแค่ 2 ตัวอักษรเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบที่ 2 นะครับ คำว่าแกลงเราเอาไว้ก่อนเนาะสำหรับอันนี้เราก็เอาลงถังขยะไปนะครับ คำสั่งแบบที่2นะครับคือแบบ scroll แบบ scroll ก็คือแบบสั่งให้ตัวอักษรเนี่ยเลื่อนนะครับ โดยการเลื่อนจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะมี scroll 2แบบก็คือ scroll ธรรมดากับ scroll when ready นะครับ เรามาดูตัว scroll ธรรมดานะครับ จากคำสั่งนี้นะครับ หมายความว่าให้เอาข้อความแกลงนะครับ ไปแสดงผลบนจอ LED นะครับ แบบเลื่อนนะ ก็คือเลื่อนจากขวาไปซ้าย เดี๋ยวเราไปลอง Simulator กันดูนะครับ ข้อความ เลื่อนแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ไปแสดงผลบนหน้าจอ LED นะครับ ทีนี้นะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่การอ่านค่าเซ็นเซอร์ภายใน เรามา ทบทวนตัวบอร์ด Kid-Bright กันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งบนตัวบอร์ด Kid-Bright นะครับ จะมี เซ็นเซอร์ภายในอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือตัวเซ็นเซอร์แสง นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ส่วนตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ที่เป็น ปุ่มกดนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์นะครับ โดยให้เอาค่าจากเซ็นเซอร์เนี่ยมาแสดงผลบนจอ LED นะครับ เราเรียกอันนี้ว่าการอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์ภายในนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เราจะให้อ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์แสงใช่ไหมครับ ซึ่ง ถ้าเป็นเซ็นเซอร์ภายในเนี่ยนะครับ เขาจะมีคำสั่งอยู่ในกลุ่มของเซ็นเซอร์เลยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์แสงไปแสดงผลบนจอ LED ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปเอาคำสั่งที่ใช้ในการสั่งงานจอ LED นะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาอันนี้ต่อเข้าไป เราเขียนคำสั่งเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาค่าเซ็นเซอร์แสงนะครับ ไปแสดงผลบนจอ LED ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง Simulator กันดูนะครับ นะครับ ค่าแสงขึ้นแล้วนะครับ เราสามารถปรับค่าแสงได้นะครับ เช่นครูปรับค่าแสงให้น้อยลง อ้าว ทำไมล่ะนะครับ ค่าแสงน้อยลงแล้วทำไมตรงนี้ถึงไม่เปลี่ยนค่านะครับ เหตุผลที่ไม่เปลี่ยนค่านะครับ เพราะว่าโค้ดคำสั่งที่เราเขียนเนี่ยเขาจะทำงานลำดับจากบนลงล่างนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีคำสั่งอะไรให้ทำอีก เพราะฉะนั้นไม่ว่าค่าแสงจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ เขาก็จะไม่ทำอีกนะครับนะแต่เราจะมีคำสั่งอยู่ 1 คำสั่งนะครับ อยู่ในกลุ่มคำสั่ง basic นะครับ ชื่อว่า forever นะครับ ซึ่งเจ้าคำสั่ง forever เนี่ยนะครับ จะสั่งให้ทำงานนะครับ ซ้ำใน forever นะ forever แปลว่าเขาเรียกอะไรตลอดกาลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งอะไรที่อยู่ใน forever นะครับ ก็จะถูกวนทำไปตลอดกาลนะในที่นี้ครูก็เอา forever มาครอบคำสั่งเมื่อสักครู่นี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำคำสั่งนี้จบแล้ว เขาก็จะถูกวนกลับไปทำใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลว่ามันแตกต่างจากไม่ใส่ forever อย่างไรนะครับนะครับ ค่าเปลี่ยนนะครับ ครูเพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะครับการแสดงผลก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็มาจากนะครับการที่เราเอาคำสั่ง forever ครอบเข้าไปนะครับทำให้คำสั่งนี้นะครับถูกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งจะต่างจากการที่เราไม่มี forever นะครับคำสั่งนี้จะถูกทำแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับครูใส่ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการอ่านค่าอุณหภูมินะครับ เราก็เพียงแค่เปลี่ยนนะครับเซ็นเซอร์จากเซ็นเซอร์แสงนะครับ ไปเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ต่อเข้าไปคำสั่งที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะเอาลงถังขยะไปก่อนทีนี้นะครับก็จะหมายคำสั่งนี้ก็จะหมายความว่าให้เอาค่านะครับจากเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ไปแสดงผลบนจอ LED นะครับเราไปดูผลกันนะครับนี่นะครับ เราสามารถปรับค่าอุณหภูมิได้แบบเดียวกันกับเซ็นเซอร์แสงเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไป เอาปุ่มกดบ้างนะครับ เอาปุ่มกดมาต่อนะครับก็จะหมายความว่าให้เอาข้อมูลจากปุ่มกดนะครับไปแสดงผลบนจอ LED นะครับ ไปลองกันเลยนะครับ ปึ๊บ กด Simulator นะครับ ตอนนี้นะครับ ปุ่มไม่ถูกกดนะครับก็จะมีค่าเป็น0นะครับเมื่อไหร่ที่ปุ่มถูกกดนะครับก็จะมีค่าเป็น1เห็นไหมครับ ตอนกดปุ่มเป็น1ตัวเลขก็เปลี่ยนเป็น1พอปล่อยปุ่มตัวเลขก็เป็น0นะครับนะซึ่ง เจ้าตัวปุ่มกดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเซนเซอร์แบบดิจิตอลนะครับก็คือ ส่งข้อมูลได้แค่0กับ1เท่านั้นนะครับเพราะว่า ปุ่มกดเนี่ยเราไม่สามารถบอกปริมาณได้นะครับว่ากด เบากดแรงนะครับบอกได้แค่ว่ากดกับไม่กดเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่ส่งเข้าไปให้หน่วยประมวลผลเนี่ยจะไม่เหมือนกับเซนเซอร์แสงกับเซนเซอร์อุณหภูมินะครับที่สามารถบอกปริมาณได้เนาะ นะครับปุ่มกดเนี่ยก็จะบอกได้แค่ว่ากดหรือไม่กดนะครับก็คือถ้าไม่กด ส่งข้อมูลเป็น0ถ้ากดส่งข้อมูลเป็น1นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับต้องการ ให้โปรแกรมนะครับ ทำการแสดง ตัว ค่าความสว่างนะครับกับค่าอุณหภูมิสลับกันนะครับเราจะเขียนโปรแกรมอย่างไรนะ วิธีง่ายๆนะครับ เราก็จะมี ตัวแสดงผล2ตัวนะครับแล้วก็ไปเอาเซ็นเซอร์แสงนะครับมาต่อ ตัวแสดงผลตัวที่1เอาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับมาต่อตัวแสดงผลตัวที่2นะครับ การทำงานของคำสั่งนี้นะครับก็คือให้เอาค่าจากเซ็นเซอร์แสงไปแสดงผลบนจอ LED เสร็จแล้วให้เอาค่าอุณหภูมิ ไปแสดงผลบนจอ LED ต่อแล้วก็วนทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากการเขียนคำสั่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า จอแสดงผลจะแสดงผลอย่างไรนะครับ ก็จะแสดงผลนะครับสลับกันระหว่างแสงกับอุณหภูมินะครับ ครูตั้งแสงไว้ 50 นะครับตั้งอุณหภูมิไว้ 30 นะครับก็จะแสดง 50 30 สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ปัญหาเริ่มเกิดแล้วนะครับว่าการแสดงผลแบบนี้นะครับทำให้เราไม่ทราบว่า 30 คืออะไร 50 คืออะไรใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้น วิธีแก้นะครับ เราก็จะเอานะครับข้อความนะครับ เราก็จะเอาข้อความเข้ามาช่วยนะครับ นี้เราจะเอาข้อความไปแสดงผลบนจอ LED เหมือนกันใช่ไหมครับนะทีนี้ข้อความนะครับมันยาวกว่า 2 ตัวอักษรนะครับ เราก็เลยจะต้องใช้แบบ scroll นะครับ LIGHT นะครับ light มาจากแสงสว่างนะครับ เอาตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับครูคลิกขวาสั่ง duplicate นะครับ temp อุณหภูมินะครับครูก็เอาใส่เข้าไปก่อน ที่จะถึงคำสั่งแสดงผลอุณหภูมินะครับนั้นจากคำสั่งนี้นะครับ ก็จะให้แสดงข้อความคำว่า light นะครับบนจอ LED แบบเลื่อน เสร็จแล้วนะครับ ให้แสดงค่าแสงบนจอ LED เสร็จแล้วให้แสดงข้อความว่า temp บนจอ LED นะครับแบบเลื่อน เสร็จแล้วให้แสดงค่าอุณหภูมินะครับบนจอ LED แล้วก็วนสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะเดี๋ยวเรา ไปดูผลลัพธ์กันนะครับว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบนี้ บอร์ด Kid-Bright จะทำงานอย่างไรนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันเปลี่ยนเร็วเกินไปใช่ไหมครับทำให้เราอ่านตัวหนังสือได้ไม่หมดนะครับ เรามาดูวิธีแก้นะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยเขาเปลี่ยนคำสั่งเร็วเกินไปนะครับทำให้คำว่า light กับคำว่า temp เนี่ยเขาไม่สามารถเลื่อนได้หมดนะครับ วิธีก็คือนะครับเราก็จะเอาคำสั่ง delay นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้นะครับเปลี่ยนคำสั่งนี้เร็วเกินไปใช่ไหมครับ เราก็เอาคำสั่ง delay มาเบรกไว้ก่อนนะครับ ให้ทำคำสั่งนี้เป็นเวลา 1 วินาที นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง simulator ดูกันว่า 1 วินาทีเป็นอย่างไรนะครับ นะ เราก็จะสังเกตว่าคำว่า light นะครับ แสดงได้ยาวขึ้นแต่ว่ายังไม่สุดคำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไป ปรับเพิ่มนะครับ แล้วเมื่อกี้เราก็เห็นคำว่า temp เหมือนกันนะครับคำว่า temp ก็เลื่อนไม่สุดเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเราก็ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับ คือเอาคำสั่ง delay นะครับ มาเบรก คำสั่งนี้ไว้ก่อนนะครับ ความยาว 2 นาทีเท่ากันนะครับ ลอง simulator ดูนะครับ แสดงหมดคำแล้วนะครับ โอเคคำว่า temp ก็หมดคำแล้วนะครับ แต่ตัวเลข เป็นไงครับ เร็วไปใช่ไหมบางทีเรามองไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นนะเราก็จะเอาคำสั่ง delay นะครับ ใส่ให้กับ ตัวเลขด้วย นะครับ เอาคำสั่ง delay มาเบรกคำสั่งนี้ด้วยนะครับ เราลอง simulator ดูนะครับ คำว่า light แสดงจบแสดงค่าแสง นานพอจะอ่านได้นะครับ โอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถเขียนโปรแกรมนะครับ ให้เอาค่า แสงนะครับ ไปแสดงผลบนหน้าจอ LED สลับกับเอา ค่าอุณหภูมินะครับ ไปแสดงผลบนหน้าจอ LED ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการ มีข้อความนะครับ แล้วก็มีคำสั่ง delay เข้ามาช่วยนะครับคำสั่ง delay ก็คือให้เบรกคำสั่งก่อนหน้านี้ ไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำคำสั่งต่อไปนะครับ